สวัสดีครับวันนี้ครับผมวันนี้ครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันวันนี้เราก็อยู่ใน map Blox Fruits กันอีกนะครับทุกคนฟิงค์ซี่ครับทุกคนคงรู้ว่าว่าผมเล่นแบบไหนนะครับทุกคนดูจะท่าทางนะครับมีทั้งเอ่อ เอ่อใครเนี่ยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Blox Fruits ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยดูผมไม่เคยดูวันพีซทุกคนก็ดูบางตอนนะ ทุกคนก็คงทุกคนก็เคยน่าจะเล่นแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คนเล่นเยอะนะทุกคนก็คงน่าจะรู้จักกันนะทุกคนวันนี้เรามีภารกิจนะครับผมเนี่ยจะก็จะฟาร์มเวลไปด้วยอ่าฟาร์มเวลก็จะไปซื้อผลนะผมไม่รู้ว่าผลแสงเนี่ย มันฟาร์มดีหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่นั่นแหละวันนี้จะมาฟาร์มเวลกันคุณว่าจะฟาร์มเวลประมาณสักเจ็ดร้อยเลยมั้ง อุ้ย โอ้ผมว่าข้างจะกากเลยนะผมเวลห้าร้อยตอนนี้ ผม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผลแสงมันดีหรือเปล่าอุ้ยก็จะกลายตายแล้วเนี่ย ผมต้องใช้ skill นี่ไงเปิดแทง อาร์ พี จี ยิงระเบิด ผมจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้เลยเพราะว่าเกมนี้มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะ อะไรเราต้องแบบรอมันเป็นฝูงฝูงคนป้ามไปหนึ่ง โอ้ย ติดตามมาไอ้รุ่น โอ้ยแตก เออตีไม่ขิดนะผมก็ตายแล้ว แทนเราก็เสียค่าหัวหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ ใครทำอะไรกันเนี่ย ผมบินไปเลยด้วยกันนะ วันนี้มันกองกันอยู่นะครับผมนี่ไง ผมฆ่ามันอีกประมาณ เจ็ดตัวนี่แหละได้แล้ว แต่ก็ยากเอาเรื่องทุกคนมันปล่อยลำแสงได้ด้วยไม่ใช่ลำแสงอะฟันดาบ โอ้ย ให้ไปกินซะพลัง อาร์ พี จี จรวดทราย เฮ้ยใครมาใช้ผลอะไรเนี่ย ผลลาวา เอาแยงคิ้วนี่นะ เออ โอ้ยผมโดนฆ่าทุกคน ไม่นะ เกิดมาอีกแล้วทุกคน ผมก็ปิด วี พี หรือแมวอ่ะ นี่ผมเปิดนะ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยใครบินมาเนี่ย ผมยังฟาไม่เสร็จเลยอ่ะเนี่ยผมฆ่าได้หนึ่งตัวเองอ่ะ คนมาแย่งคิวผมอ่ะ ผมขโมยใครเป็นเท่าไหร่นะคุณ ถ้าแบบเล่นแบบขาดใจก็ขอโทษด้วย เออมันเล่นเล่นมันเล่นเกม Blox Fruits มานานแล้วอ่ะ ไปยิงซะล้างน้ำแสงจิ้วโว้ย นี่ก็แรงมากแล้วคน เฮ้ยมาดิดวลดาบกัน โอ้แค่ตัวหนึ่งก็เกือบตายโอ้ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ เหมือนบอสจะเกิดเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนไปตีตรงนู้นอ่ะ อ้าวบอสตายแล้วมันตายเร็วจังเลยอ่ะ โอ้ย อย่าสิไม่พร้อมสู้นะ ผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ เพราะผมเวลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ผมก็ตีไม่ค่อยแรง เนี่ยอยู่นี่ วันนี้จะมาข้ามซ้อมแกอย่าอย่าอย่า โอ้ยโอ้ยเออ ไม่นะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตายเรื่อยๆผมต้องเอาจริงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่เอาจริงหรอกทุกคนทำจริงอะนะผมก็แค่ทำให้มันติดบั๊กเฉยแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆจนมันจะตายคน เนี่ยคือแผนแผนแบบ จีเนี่ยของผมโอ้ยเอ้ย ตกเกือบตกเกือบตก โอ้ยพลังก็หมด ยินดีจิ้มพอดีตาซะ จ้า ผมฆ่าไปได้สามตัวนั่นคือน้อยมากเลยนะ เอาละเพื่อ ลุกลุกเจ้าหลังหลังปุ๊บ อุ้ยใครมาฟันหลังผมนะอุ้ย อะไรไปกิน ลุกนู่น ยิงไปลูกสุน หรือรอบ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  ยังไงตัวหนึ่งจะตายตาม ดู ยิงไป อ้าวตายไปแล้วก่อน โอ้ยมาบังหน่อย ปึ๊บ ป้า กระเด็นไปเลย อยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ยมีใครตามมายิงไปเลย อุ้ย อุ้ย รอบรอบแล้วก็ ไปก่อนนะนุ่น เฮ้ยหันหลังไม่ได้เฮ้ย สองลุมหนึ่งเหรอ ปัง เหลือแค่สี่ตัวแล้วเนี่ยถือยากเอาเรื่อง ยิงก็ไม่โดนอุ้ยกระโดดด้วยนะ เอาก็ตายเลยเหรอ อุ้ยหลบจุ๊บจุ๊บ อยู่นี่ใช่ไหมล่ะ ปุ๊บรอมา มาก็ยิงปุ๊บขึ้นไป อุ้ยสวนกันเลยคน เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วย อ๋อนี่คือเข้าแล้วเฮ้ยฟันใครวะเนี่ยเฮ้ยเขาสู้กับพี่เขาดูกับพี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายนี่ไก่อย่างเงี้ยยิงไปโอ้ม อุ้ย ปังจงขึ้นไปเลยซะตบเขามาแล้วขึ้นใหม่ อุ้ยอุ้ เออ ยิงทะลุตัวขาดเลย เอออัพเร็ว ผมจะเล่นผลปีศาจนะทุกคนเพราะผมผมชอบใช้ผลปีศาจนะผมไม่ค่อยใช้ดาบเท่าไหร่มีใช้นิดนึงก็เลยนะ ไปไปไปเดี๋ยวมันซื้อผมเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลซะหน่อยนะผมน่า สุ่มได้ประมาณสามผลนี่แหละมั้ง ทีนี้ผมจะเอามันมากองกันนะเป็นรวมๆแล้วก็ยิงทีเดียวก็เต้าตายเลย แต่ว่าเนี่ยต้องรวมตัวกัน โอเคแล้วสองตัว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บฮัลโหล ปาม ตอนแรกผมไม่ไม่ผมไม่กดค้างนะทุกคนผมกดแค่นิดเดียว โอ้นี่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 เฮ้ยเดี๋ยวลุม มันไม่ตามผมแล้วใช่ไหมคุณ เออมันไม่ตามแล้วเหรอ เออมันไม่ตามไหมมันติดบั๊ก คิดผิดไหมปัง เดี๋ยวไปไร อยู่ไหนอยู่ไหนยิงมั่วๆเอ้าอยู่นี่เองเหรอเห็นจะออกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝ่าฝ่าหลังจุ๊บ ไม่รู้ยิงข้างหลังก่อนกู อยู่ไหนวะมัน โอ้มเด่นไปเลย เฮ้ยใครอยู่นั่นเอ้ยตัวตัวจมทุกคนช่วยด้วย ปังโอ้โหก็ตายมันจี้แบบดีเหนื่อยเลยโอ้ ข้างในก็แค่ข้างหน้าหนึ่งสองตัวใช่ไหมเนี่ย ปัง โอ้ เฮ้ยนี่ติดบ้ากันเปล่าวะรุ่นอุ้ยไม่ติดนะโอ้ยดีก่อนเข้าภาษาแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆตาซะ ยิงไปโอ้ยดินออกมาข้างนอก นั่นแหละเอามานี่ปังจงเย็นไป สร้างสร้างระยะห่าง ป่า อุ้ยจ้ะ โอ้ยอุ้ยชุลมุนมากเลยกระเด็นเลยเนี่ย ว่าไงมารุ่น ปัง กระดิ่นไปซะ กระตุ้ปืน ป้า เฮ้ยหายไปไหนอะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจริงขึ้นมาแล้วก็โดนหนึ่งซะชะแตกไปหนึ่ง ฮะ อือ เฮ้ยฉันหลอดได้เนี่ยโอ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เห็นแล้วสิเนี่ย จะสั่งมาเถอะ ทีเนี้ยเน้นเต็มหัว เน้นเน้นเออนั่นแหละแล้วก็ ปัง เอาแบบเน้นเน้น อยู่ไหนแล้วอ่ะ สงสัยแรงเกินไป ไม่เกิดไหนแล้วทุกคน อ้าว ผมใส่ skill แรงเกินทุกคน เนี่ยมันไม่แรงอะไรหรอกนะผมก็ได้ไม่อัพเยอะเท่าไหร่ ช่างมันกันจะเอาตัวใหม่ก็ได้ อันนี้ ชาร์จเน้นๆแล้วก็ปุ้ม เฮ้ย ดื้อไม่ได้ ชุบตอนนี้กูวางไม่ได้ด้วย ไปได้ทีครับทุกคน โอ้ โหใส่ใส่กระโปรงรัวไม่รู้อะทำไมไม่รู้แล้วเว้อไปแล้ว โอ้กดรัวๆอุ้ย โอ้ยไม่ดีวะเนี่ยเน็ตผม ข้างจะระเบิดเลยเน็ตผมไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้ ข้างโซยากสองรุมหนึ่งนะ เอ้ยยิงโดนไหมเนี่ย ขอตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวปัดไว้ให้เอง เอ้ยยิงทีก็ค้างอีกแล้วเนี่ยโอ้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที เอ้ย นี่ก็ไม่ได้นะ เฮ้ยไปเดินไปแล้วทุกคนไม่ ต้องเรา skill นี่ไปเลย แล้วก็นี่ combo ไปด้วยก็กดรัว ผมทำไม่ได้แล้วคนเพราะอยู่นี่มันตี ไม่นะ อ่ะจริงดิผมจะเน็ต ping อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเองอ่ะ ไม่ สงสัยต้องลืมมาใช่เนี่ย เมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมโดนคนดักโจมตีด้วยทุกคนใครก็ไม่รู้ ยังไงคนนี้เขาช่วยผลแสงอ่ะ คนเอ๋ยตีผมก่อนอ่ะ ดิ่งนี่อ่ะเนี่ย วันนี้กูจะมาสู่เดี๋ยววันนี้อะไรกับผมเนี่ยเออเขาใช้ผลแสงตื่นทุกคนดี ตอนแรกผมก็จะตีตื่นนะแต่ว่า ผมตายพอดีเลยผมเมื่อกี้ผมอยู่นิ่งๆเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันเลยนะทุกคน เออนะมันคิดตรงผมจำได้ว่ามันจะมีบอสใช่ไหม ตรงนี้ป่ะ นี่ไง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันจะมีห้องละห้องนี้ แล้วก็ชอบ ยังไงตรงนี้บอสเกิด แต่บอสไม่เกิดนะเนี่ย อืมมาไปแล้วถือว่าสมผลแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าสู่ผลก่อนเอ้ยนี่ยิงกันดิ สุ่มก่อนเลย สุ่มก่อนเลยก่อนเลย อะไรเนี่ย ใครจะยิงผม คนยิงผมไม่ได้นะเนี่ยผมไม่ได้เปิดก่อนนะ เอาอะไรกับเขาเนี่ย เดี๋ยวผมสุ่มผลแล้วกันนะ ผมจะสุ่มได้ประมาณสามผลเนี่ย เออถ้าเรายิงเยอะๆเนี่ยเรายิ่งมีตังค์ใช่ไหมเออฮะยิ่งเยอะๆยิ่ง ราคาผลยิ่งเยอะนะเนี่ย เอาซื้อกันนะ ประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นเป็นหนึ่งแสนแปดพัน ผลอะไรอ่ะ ผลอะไรทุกคน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ซื้อผลเหมือนกัน สุ่มได้คนเดียวอ่ะ เก็บได้เปล่า เอาเก็บได้แล้วคน มันสุ่มได้กี่ผลนะ เหมือนจะสุ่มได้สองหนึ่งผลเหรอ นี่ผมซื้อแล้วนะ เออผมซื้อไม่ได้ทุกคน ต้องรอกี่นาทีนะเมื่อกี้เขียนไว้อยู่นะ ประมาณหนึ่งนาทีเหรอ ไอ้ของเขาเนี่ยทุกคนเขาตัวนี้จะเป็นลุมผมคนเดียวอ่ะ มีใครจะซื้อผลเหรอ สุ่มผลอ่ะเนี่ย จะไม่หนึ่งหนึ่งแล้วนะฉันน่ะ ผมหนึ่งหนึ่งไปผมว่าเขาตายคนผมเวลน้อยอยู่นะเนี่ย เหมือนเขาอยากหนึ่งหนึ่งกับผมมากเลยแต่ไม่หนึ่งหนึ่งแล้วคนผมขอจบคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเข้ามาในอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือก็กดติดตามผมนะครับขอบคุณครับผมขอไปครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย